ท่าน สื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ มาส่งหนังสือถึงท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้ดำเนินการรื้อฟื้นคดีนายพานทองแท้ชินวัตร เช่นเดียวกับคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยา สืบเนื่องจากกรณีสำนักงานอัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องต่อนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสอยู่วิทยาในทุกข้อกล่าวหาและสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่แย้งคำสั่งของอัยการนั้น ปรากฏสร้างความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างกว้างขวาง และนานาประเทศไม่เชื่อถือต่อระบบความยุติธรรมของประเทศไทย อัยการสูงสุดมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตรวจรายการพิจารณาคดีโดยมีนายสมศักดิ์ ติยะวานิชรองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงานนั้น พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้ยืนยันกรณีนี้ว่าไม่เคยช่วยเหลือใคร ไม่เคยแทรกแซงการทำงานของหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมและไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นกรณีบรรทัดฐานเดียวกัน เพราะเป็นเรื่องทำนองเดียวกัน และเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของนายเนตร นาคสุข อธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงรักษาการในตำแหน่งรองอัยการสูงสุด ปฏิบัติหน้าที่แทนอัยการสูงสุดเหมือนกัน และสังคมเกิดความคลางแคลงใจสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นกัน นั่นคือคดีหมายเลขดำที่อท 245/2561 ที่พนักงานอัยการสำนักคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายพานทองแท้ชินวัตร ในคดีร่วมกันฟอกเงินทุจริตปล่อย กู้ธนาคารกรุงไทย จำนวน 10 ล้านบาทในความผิดร่วมกัน ฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 5 9 และ 60 และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2558 มาตรา 10 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 และ 91 การที่นายเนตร นาคสุข รองอธิบดีอัยการปฏิบัติหน้าที่แทนอัยการสูงสุดสั่งไม่อุทธรณ์คดีนายพานทองแท้ชินวัตรแทนอัยการสูงสุด จึงเป็นการตัดตอนความยุติธรรม ไม่ให้เข้าสู่การพิจารณาของศาลทุจริตและประพฤติมิชอบในชั้นอุทธรณ์ และสร้างความคลางแคลงใจต่อสังคมเป็นอย่างมาก เพราะคำพิพากษาศาลชั้นต้น ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะมีความเห็นแย้งให้ลงโทษจำคุกนายพานทองแท้ชินวัตร 4 ปี จึงขอให้พระท่านนายกรัฐมนตรีสั่งดำเนินการรื้อฟื้นคดีนายพานทองแท้ชินวัตรเป็นการด่วนที่สุดเช่นเดียวกับคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและหากได้ผลประการใดกรุณาแจ้งให้กระผมและพี่น้องประชาชนทราบต่อไปด้วยจะขอบพระคุณยิ่ง นี่ครับ